ต้นมิถุนาชะตาชนเงินแสน สามวันเกิดพาเฮง บุญเก่ามาเทวดาสั่งให้รวย ถูกสามตัวตรง รับเงินแสนเต็มกระเป๋า อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ดวงการงานคุณกำลังจะประสบความโชคดี มีผู้ใหญ่คอยเกื้อกูล และให้การสนับสนุน ทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ โดดเด่น และมีความก้าวหน้า มีความยั่งยืน หลังจากนี้จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองเข้ามา มีความเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่ ความรวยจะมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร การงานโดดเด่น พลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี มีเกณฑ์ก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ มีโชคดีเข้ามารัวๆ ช่วงนี้จะมีโอกาสการค้าการขาย คนที่ค้าขายจะมีสิทธิ์ได้กำไรเทน้ำเทท่า ลูกค้ามากหน้าหลากตา คอยเข้ามาสนับสนุน ทำให้คุณนั้นมีการเงินที่ดีขึ้น มีเงินเก็บก้อนโต ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ความรวยจะมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย โอกาสโชคลาภลอยก็มีเข้ามาเช่นเดียวกัน ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ ชีวิตจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัว สาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ หากเคยทุกข์ยากลำบาก มีหนี้มีสิน หลังจากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูล หรือมีคนคอยชี้แนะช่องทางในการสร้างรายได้ ทำให้มีการเงินที่เกิดความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ดวงโดดเด่นในทุกๆด้าน ทั้งการงานและการเงินจะประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ดูดวง
หากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ
Channel ด้วยนะคะ
หนี้สินที่มีกำลังจะหมดไป ชีวิตกำลังจะสงบสุข มีแต่ความร่ำรวยและความสุขมาเยือนไม่ขาดสาย